เฟล โชว์ให้ครับ หม่ำโชว์ให้ครับ
เอา
ส่วนคนนี้กินปูอัดอยู่ สวัสดีครับวันนี้นะครับเรา มีอาหารนะครับสั่งอาหารมาจากแกร็บนะครับ <laughs> มีอะไรเนี่ย มีหมูปิ้งนะฮะ หมูปิ้งนะฮะ มี อันนี้อะไรครับ
ไม่รู้ว่าไม่ดูอ่ะ
ไส้กรอกอีสาน
โอ
ครับ
้
อันนี้อะไรครับ
ผู้อ่ะ
ใช่แล้วครับปูอัดครับ อันนี้อะไรครับ
ไส้กรอก
ไส้กรอกไก่นะครับก็
ไส้กรอกไก่
ไส้กรอกไก่ใช่ครับก็ ทั้งหมดนี้เราสั่งมาจากแกร็บนะครับร้านหมูปิ้งตั้งหลักนะครับ
เอามีผู้อ่านต้องสองไม้นี่ ปิ้งมา
พหลโยธิน54ครับ นี่ครับ สั่งแกร็บมานะครับหมูปิ้งเนี่ยชุดนี้ครับ10ไม้นะครับข้าวเหนียว3ถุง อันนี้คนนี้มา ลูกค้าเรามาแล้วครับคนนี้จะมากินนะฮะ
ข้าวหมูปิ้ง
แล้วก็
ข้าวหมูปิ้
ไอ้ปู
ง
อัดนี้เราสั่งมาให้
ข้าวหมูปิ้ง
เด็ก 2คนนะไอ้คนละไม้ครับคนละไม้นะครับปูอัด
ข้าวหมูปิ้ง
ปูอัดคนละไม้ครับ ปูอัดคนละไม้นะครับ เอาแล้วไส้กรอกจะกินไหมครับไส้กรอก คนละ2ลูกเอาแบ่งคนละ2ลูกครับ
ทำไมไม้มันโผล่มาจากกับบัวอาก
มันโผล่ออกมาใช่ไหมครับงั้นดึงออกมา
ดึงออกมาได้ใช่ไหม
ไม่ใช่เราดึงปวดออกมาครับ โอเคดึงออกมาเลยโอเค เอาไม้มาให้พ่อ
ค่ะ
โอเคไม้เราเก็บครับ
ไม่เปลี่ยนละจากที่ดึงมันไม่เห็นเปลี่ยนอะไรบัวอากมันไม่เปลี่ยน
แล้วเราก็ใช้ ส้อมเนี่ย หั่นเลยเดี๋ยวพ่อหั่นให้ไหม
มันทำไมมันสีดำๆเนี่ย
เพราะว่ามันปิ้งมา
ปิ้งมาหรอคะมันได้ลองอร่อยอร่อยค่ะ
ใช่ครับหมูปิ้ง เฮ้ยไม่ใช่ดิ ปวดกินข้าวเหนียว คนนั้น กัดได้เลย เฮ้ยไม่จ้าว่ะ คนนี้เพิ่งงองแงเพิ่งตื่นมาร้องไห้มา ใช่ไหม อร่อยไหมเฟล
อร่อย
อร่อยนะครับ เอลอร่อยไหมครับ
อร่อย
เฟลครับแบ่งให้น้องหน่อยได้วันนี้นี่คนละ2ลูก แบ่งเป็นไหม
หนังใหม่ยังไงว่าแบบไม่เป็นอ่ะ
ก็นั่นแหละเอาให้น้องสองลูก ทำเป็นไหมลูกดึงเลยดึงงั้นแหละเราเข้าไปล้างมือก็ได้อ่ะโอเค
บอกว่าไม่เป็นอะไรพี่ไม่ต้องไปล้างมือ
ใช่เพราะเรายังไม่เปื้อนอะไรอ่ะหนูก็มาให้ตัวเองสองลูก เอามือดึงเลยก็ได้อ่ะ โอเคเก็บไหมพ่อ
ไม่ได้แค่กับอุตส่าห์ว่าหวายเองเลยใช
ครับ
่ อะไรว่าได้
เดี๋ยวเหมือนเดี๋ยวก่อนนะ
ว่าหวายเอง
อ่ะแล้วหมูปิ้งเอาคนละกี่ไม้ครับ อ่ะหมูปิ้งให้คนละไม้ไปก่อน หมูปิ้งเขานะครับ หมูปิ้งให้คนละไม้ ส่วนไส้กรอกอีสานนี่เดี๋ยวพ่อกับแม่จะกินเองวันนี้กินไม่เป็นหนูกินไม่เป็น มันเผ็ด มันน่าจะกินไม่เป็นลูกมันเปรี้ยวๆด้วย อ่ะ งั้นเราลาเพื่อนๆไปก่อนดีกว่าไหม ถ่ายไว้แค่นี้ก่อนให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ย ที่เราสั่งมาเป็นยังไงบ้างครับ ร้านหมูปิ้ง ร้านหมูปิ้งตั้งหลักนะครับ พหลโยธิน 54/1 ครับ ลองไป ค้นหากันดูนะครับ จะให้ดูราคาไหมครับมีราคาบอกนะครับ เดี๋ยวแปะไว้ในลิงก์ให้ดูนะครับว่า อะไรกี่บาท สวัสดีครับ